หากชาติหน้ามีจริง ขออย่าให้พวกเราต้องมาเจอกันอีกเลย ลูกๆทั้งสี่ของแม่ เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาวันนั้นคืองานฉลองวันเกิดของแม่ ที่มีอายุครบ แปดสิบ ปี ระยะเวลาช่างยาวนานเหลือเกิน แม่ได้ให้กำเนิดลูกชายถึงสี่คน แล้วยังช่วยพวกเขาและลูกๆดูแลเลี้ยงหลานอีกแปดคน ก็เท่ากับว่าในชั่วชีวิตนี้ของแม่ แม่ได้ใช้สองมือของแม่นี้เลี้ยงดูอุ้มชูลูกๆหลานๆทุกคนด้วยความรักถึง สิบสอง คนด้วยกัน แต่ทว่าแม่แก่แล้ว แก่จนต้องคอยมองดูสีหน้าของพวกแกเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง แม่เองโดยเฉพาะเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อน ตอนที่พ่อของพวกแกเสียไปแล้ว แม่รู้สึกได้ทันทีถึงความรำคาญ ที่พวกแกนั้นได้ปฏิบัติต่อแม่ และนับวันยิ่งจะย่ำแย่เข้าไปทุกที ตอนที่พ่อของพวกแกจากไปใหม่ๆ แม่หวังเหลือเกิน ว่าจะมีลูกคนไหนสักคนที่จะยื่นมือรับแม่ไปอยู่ที่บ้านด้วย บอกตรงๆว่าแม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับพวกแก จะคนไหนก็ได้ แม่ยินดีทั้งนั้น แต่รอแล้วรอเล่า สองเดือนผ่านไป แม่จะต้องทำใจยอมรับสภาพของความเป็นจริง ไม่มีลูกคนไหนยอมรับแม่ไปอยู่ด้วยเลย โชคดีที่พวกแกยังพอที่จะมีน้ำใจเหลืออยู่บ้างในเวลานั้น พวกแกทั้งสี่ผลัดเวรมาเป็นเพื่อนแม่ ที่บ้านทุกคืน มีหน้าที่กันคนละสัปดาห์ ด้วยเหตุนี้ แม่ก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ในตอนกลางคืน ว่ากันตามตรง อายุปูนนี้แล้ว มีอายุอยู่มาถึงป่านนี้ยังจะต้องไปกลัวอะไรอีก ถึงแม้แม่จะเติบโตขึ้นมาตามท้องทุ่งนา เติบโตขึ้นมาท่ามกลางเรื่องเล่าที่น่ากลัวของเหล่าผีสางนางไม้ แต่มาถึงตอนนี้แม่คงไม่เชื่อเรื่องของพวกนั้นอีกแล้ว แล้วก็เลิกกลัวไปนานแล้วด้วย แต่สิ่งที่แม่กลัวที่สุดก็คือความเหงา ลูกๆของแม่ทุกๆคน พวกแกมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ รวมเวลาทั้งสิ้นเป็นเวลา หนึ่งปีกับเก้าเดือน หรือประมาณ หกร้อยสามสิบ วัน ในฐานะของคนเป็นแม่รู้สึกขอบคุณในน้ำใจของพวกแกที่มอบให้ในครั้งนั้น ช่วงแรกๆที่มาอยู่เป็นเพื่อนแม่ ทุกอย่างมันก็ดูดี มีความเอื้ออาทรให้แม่อยู่บ้าง แต่พอวันเวลามันค่อยๆผ่านไป สีหน้าของพวกแกก็ดูย่ำแย่ลงทุกวัน พอเหยียบเข้ามาในบ้าน ไม่มีสักคำที่จะทักทาย เวลาออกจากบ้าน คำอำลาสักคำก็ไม่มีเช่นกัน แม่เหมือนสิ่งที่ไม่มีชีวิตชิ้นหนึ่งที่ถูกวางอยู่กลางบ้าน บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่าพวกแกกำลังเดินเข้าออกโรงแรม แล้วมียายแก่แปลกหน้าที่นั่งมองพวกแกอยู่ แล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาเหมือนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่มีความผูกพันกันเลยแม้แต่น้อย แม่กลัวที่จะทำให้พวกแกรำคาญหรือรังเกียจ แม่ไม่ได้กินข้าวฟรีของพวกแกแม้แต่คำเดียว เสื้อผ้าข้าวของแม่ก็ซื้อเองทุกอย่าง แม้กระทั่งสตางค์แดงเดียว ก็ไม่เคยได้ใช้ของพวกแกเลย เพียงแค่พวกแกยอมแวะมาอยู่เป็นเพื่อนแม่บ้าง แค่นั้นแม่ก็รู้สึกเป็นบุญคุณเหลือหลายแล้ว ถึงแม้แม่จะพยายามวางตัวอย่างระมัดระวังที่สุด ไม่เคยที่จะไปยุ่งเกี่ยวชีวิตส่วนตัวของพวกแกเลย แต่พวกแกทุกๆคนก็ค่อยๆห่างหายไปจากบ้านแม่ไปทีละคน แบบไม่ต้องมีคำล่ำลา ไม่มีใครแวะมาเยี่ยมเยียนแม่อีก แต่ยัดเยียดเอาความเหงามามอบให้แม่แบบไม่มีความปราณีกันเลย ชีวิตหลังจากนั้นเป็นต้นมาแม่รู้ตัวว่าแม่ต้องเดินด้วยเท้าของตัวเองทุกฝีก้าว ต้องพึ่งพาตัวเองทุกอย่างด้วยสองมือของแม่เอง สองปีกว่าที่ผ่านมายอมรับว่ามันยากลำบากสำหรับคนแก่อย่างแม่พอสมควร ตอนงานวันเกิด แปดสิบ ปีพวกแกอวยพรให้แม่ขอให้แม่มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร้อยๆปีแม่ได้แต่ยิ้ม แต่ภายใต้รอยยิ้มนั้นมันก็อัดแน่นไปด้วยความขมขื่น ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเหงาและเศร้าหมองนั้นจะมีอายุยืนยาวไปทำไม ช่วงเวลานี้แม่รู้สึกแน่นหน้าอกมากขึ้นทุกวัน แม่ไม่ได้บอกใคร แท้จริงแล้วไม่รู้จะหันหน้าไปบอกใคร แม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรคภัยไข้เจ็บจะกรุณารีบนำพาแม่จากโลกนี้ไปเร็ววัน ถ้าเป็นเช่นนั้นได้แม่ก็จะรู้สึกว่าโชคชะตาชีวิตยังมีความปราณีต่อแม่บ้าง หลายคืนก่อนแม่ฝันถึงพ่อของแก พ่อยิ้มบอกกับแม่ว่าไปกันเถอะมารับแล้ว ไปกับพ่อแล้วแม่จะไม่เหงาอีกต่อไป พอตื่นขึ้นมากลางดึกมองไปบนท้องฟ้าเห็นมีแต่ดาวเต็มฟ้า พระจันทร์ก็ส่องแสงนวลสบายตาในคืนที่บรรยากาศสงบเงียบเช่นนี้แม่ฝันถึงพ่อของพวกแก พ่อที่กำลังจะมารับแม่ไป แม่ขอขอบคุณความรักอันแสนอบอุ่น ที่พ่อได้มอบให้แม่มาทั้งชีวิตมันคือสิ่งที่มีค่าที่สุด สิ่งเดียวในชีวิตของแม่เลย หน้าอกของแม่นั้นแน่นและทั้งเจ็บมากขึ้นทุกวัน แม่รู้ตัวว่ามันคงจะถึงเวลาแล้ว จึงได้ตัดสินใจบรรจงเขียนจดหมายฉบับนี้ทิ้งไว้ ความสัมพันธ์ของความเป็นแม่ลูกระหว่างเรามันก็คงใกล้จะจบเต็มแก่แล้ว แม่มีผมขาวอยู่เต็มหัว แม่ขอใช้ผมขาวทุกเส้นบนหัวสาบานว่าแม่รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งถึงการแวะเวียนมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ของลูก นอกจากประโยคนี้แล้ว ยังมีคำพูดที่แม่อยากจะบอกก่อนตายว่าแม่เสียใจในที่สุด ที่ให้กำเนิดพวกแกมาทั้งสี่คน หากชาติหน้ามีจริงขออย่าให้พวกเราต้องมาเจอกันอีกเลย ในฐานะของคนเป็นแม่แม่คงไม่ใจร้ายพอที่จะสาปแช่งพวกแก แต่แม่กลับหวังว่าในยามแก่เฒ่าของพวกแกทั้งสี่คน ขอให้ทุกคนจงพบแต่ความสุข ในยามชราคงไม่ถูกลูกๆของพวกแกทั้งแปดคนทอดทิ้ง ความผูกพันของความเป็นแม่ลูกระหว่างเราก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ อะไรที่ตั้งใจจะกล่าว ก็ได้ถ่ายทอดออกมาจากใจจนหมดแล้ว ขอให้ทุกอย่างจบสิ้นลงแค่ชาตินี้ชาติเดียว คิดว่ามันคงจะเกินพอแล้ว หลังจากนั้นไม่นานคุณแม่ท่านนี้ก็ได้ลาจากโลกนี้ไปจริงๆ ท่านเหมือนคนนอนหลับที่หลับอยู่บนเตียงตัวเองอย่างสงบ ในมือได้ถือรูปถ่ายที่เคยถ่ายไว้คู่กับสามี บนรูปใบนั้นก็มีเพียงสามีและภรรยายืนเคียงคู่กันเพียงแค่สองคนเท่านั้น จบไปแล้วค่ะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้ไม่พลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณ